ผมอาเฮียคุณ
อาหมวย
ครับนี้ร่วมโรงเรียน ดูครับ ดูคนครับ
กันดารสุดๆเลย
นี้จะไปดูพาไปดูห้องเรียนของพวกเรานะครับหรือว่าจะไปดูห้องน้ำก่อนครับ
ตามมาตามมา ใส่รองเท้า ทำไงวะ
ห้องเรียนของพวกเรานะครับเดี๋ยวขึ้นบกดีกว่าครับครับตรงบกครับขึ้นบกครับ คือห้อง โรงเรียนพวกเรา โรงเรียนในฝันนะครับ ก็ดีครับไม่ได้เรียน ก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่ห้องเอ่อห้องหุ่นยนต์ครับ ห้องหุ่นยนต์ครับ
น้ำท่วม ลงไปเล่นในน้ำนะแม่สู
ผมผมตัวนี่ก็อยากจะลงน้ำ อันนี้ก็ห้องอุตสาหกรรม
เรา นี่คือห้องเรียนของพวกเรา
อาจารย์กำลังสอน
นี่ของ
อาจารย์กำลังสอน
แล้วก็ ไปดู ห้องฝึกอ่ะมิ้นมิ้นไปถ่ายมิ้นถ่ายฝึก
ดูห้องเคมีเอากล้องมาครับเอากล้องมาครับ
ใช่
ห้องฝึกครับ ห้องห้องอุตสาหกรรมของเรา เลี้ยงเลยหมดแล้วเนาะ ดีครับ ห้องอุตสาหกรรมครับ นี่ครับคนคนบ้านะครับคนนี้
ห้องซักอ่ะ
ห้องอุตสาหกรรมครับ ดูได้
เขากำลัง ทำอะไรอ่ะเนี่ย
ดูทั่วครับอันนี้คือเอาแป้งครับเอาแป้งขนเหล็ก
อ๋อเอาแป๊บคนเลข
มาดูครับมาดูสภาพครับ
โอ้โห
น้ำไม่ขึ้นครับ
สุดสุด
เดี๋ยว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 เราอีก เขาถ่ายเขาถ่ายอันนั้นสภาพมาได้ไง ไม่งานเลยงานก่อสร้าง นะ หนึ่งนอกโบอีกนอกโบอีกมาดูห้องน้ำครับ
ทุเรศสุดๆ เฮียเราหมวยด้วย
เออห้องน้ำของพวกเรา จะเข้าไปดูไหมครับ
อืมไม่เป็น
จะเข้าไปดูไหมครับ
ไม่เป็นไร
มันติดเรทสิบแปดบวก
อ๋อเหรอ
ไปดูไม่ได้จะอ้วกนะครับจะเข้าไปดู
ไม่เอา
ให้ดูแต่สภาพภายนอก
อืม
สภาพภายนอกเป็นอย่างนี้
สุดสุด
มีมีน้ำครับมีน้ำใช้ครับ
เออ แล้วกระจกล่ะ
ไปจบที่เดิมครับ ตามมาครับ นี่ห้องน้ำหลายห้องครับจะไปดูไหมครับ
อืม ก็ แล้วแต่สิคะ แต่ถ้ามันไม่สกปรกอ่ะ มันสกปรก เนี่ยกูไม่กล้าไป เฮียเฮียมันจะตก
นี่ครับมันท่วมสุดลูกหูลูกตาครับเพราะอะไรครับมันถึงท่วม
เพราะอะไรฝนตก
ครับฝนตก จะไม่มีที่ระบายครับ
โอ้ ไม่มีที่ระบายว่างั้น
มึงจะมึงจะเอาไหมกูไปถ่ายมึง กูจะเดินตามมึง
ไม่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 รู้ว่าคุณจะพูดยังไง
ก็เดินไปก็พูด เออจะไปไหนครับเนี่ย
เราก็จะพาไปดู โรงอาหาร
อ๋อครับค่ะ ไปดูโรงอาหารกันครับ
สุดๆกันนะนี่
รองเท้าครับ
นั่นก็คือไอ้แก้ว
แก้วนะครับ
อากาศ
เป็นไงครับ
สดชื่นเนาะ
สดชื่นเหรอครับ กูจะตายห่าอีกแล้วครับเนี่ย
นี่ก็ นี่ก็เพื่อนๆเราไม่ได้เรียนไม่เรียนกัน
คุณเพื่อนเหรอครับ คุณรู้สึกยังไงกับน้ำท่วมโรงเรียนครับ
มันมันมันอายัดทะเบียน
รู้สึกยังไงกับน้ำท่วมโรงเรียนครับ
ดีค่ะ
คุณรู้สึกยังไงกับน้ำท่วมโรงเรียนครับ
มันผมคิดว่าอยากจะให้มัน ท่วมเร็วกว่านี้
ท่วมมากกว่านี้ค่ะ
อ๋อครับ
กว่านี้
เร็วจริงๆดูนะครับเพื่อนผม
และตรงนี้ก็เพื่อนๆของพวกเราหมดเลย
ดูนะครับ
และดู
สองคนนี้เออ เป็นแฟนกันหรือเปล่าครับ
โอ้ย
เป็นแฟนกันหรือเปล่าครับ
จะไปดูไหม
หานหานหาน
ไปไหน
หานหานหาน
ถามเขาสิ
หานครับ รู้สึกยังไงครับน้ำท่วมโรงเรียน
รู้สึกดีครับ
หรอครับ
เป็นอิสระมากได้เล่นน้ำ
อ๋อครับได้ครับโลกที่หนูจะแดกคือ
คณะก็ คณะก็เราก็ไปดูโรงอาหารของเรากันเลย
ดูลง
ก็จนไม่
ดูโรงอาหาร ไปดูโรงอาหารกันครับ
ดูสิน้ำท่วมตาตุ่มเราเลย
โอ้โห
สุดๆ
คนบ้านะครับคนนี้ <laughs>
ดูค่ะดู โรงอาหารของพวกเรา
โอ้โห ภาพ ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง
รับรับไม่ได้เลย
ไปไหนเนี่ย
โรงอาหารหญิงอันนี้คือโรงอาหารชาย
โรงอาหารชายครับ แต่ผมแต่ผมไม่เข้าไปดู
ต่อไปเราไปดูโรงอาหารหญิงนะโรงอาหารยิ่งทุเรศที่สุดในโลกเลย คอยดู นะคะไป เห็นแล้วไม่อยากเหลือเชื่อนี่ไงทางเข้าห้องน้ำของผู้หญิง จะไปดูก่อนดีไหมว่าจะดูโรงอาหารหญิงก่อน
ดูโรงอาหารดีกว่าครับ
เอาดูโรงอาหารใช่ไหม มาถ่ายตรงนี้
โอ้โหโรงอาหารหญิงหนักเลยสุดลูกหูลูกตาครับ
นี่ไง สุดๆเลยใช่ไหม
สุดลูกหูลูกตาครับท่วมไปนู่นเลยโอ้โห
ท่วมหมดเลยใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็มาดู ห้องน้ำของพวกเรา ห้องน้ำหญิง
ให้ผมเข้าได้ไหมครับ
เข้ามาได้
ผม ผมเข้าไปได้ไหมครับ
เข้ามาได้ไม่เป็นไร
จริงเหรอครับพอไม่บักผมนะครับ
ติ๊กต็อกอันนี้แอปแล้ว ตรงนี้ก็มีน้ำพลังด้วย น้ำพลังแถมมีกระจก
มีกระจกด้วย
ยา
คนบ้านะครับคนนี้ จบข่าวครับ คุณคุณรู้สึกไงกับน้ำท่วมโรงเรียนครับ
ก็รู้สึกดี
ฮะอะไรนะ
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดีอะครับ
หนาวปากเลยอยากถ่ายเลย แต่บ้านจะขาดไม่เก่ง
เอ่อ มิ้นจบข่าวสิครับ
มิ้นไหน
จบข่าวสิครับ
หยุดตรงนั้นแหละจบข่าวไร
ให้เล็กมันพูดแล้วเราก็
เล็ก
พวกเราก็จบข่าวเพียงเท่านี้
เล็ก เร็วๆ
ขายพวกเรา
จบข่าวณโรงเรียนสกลนครพัฒนศึกษาน้ำก็ท่วมเต็มแล้ว
แล้วพวกเราสองคนสองพี่น้องอาเฮียกับอาหมวยพวกเราก็ขอจบข่าว
อาเฮียครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ